สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 ตอนนี้เป็นตอนที่ 21 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำนายดวงชะตานะครับ มี 2 ตัวอย่างครับ ตัวอย่างที่ 1 นะครับ เป็นดวงผู้ชายนะครับ อันนี้เชียงภาษาจีนแปลว่าผู้ชายนะครับ ปีนั้นปีที่ดูคือปี 2541 นะครับ อายุเขาตอนนั้นเขาอายุ 49 นะครับ ปี 2541 ดิถีวันเขาเป็นกุยนะครับ คือธาตุน้ำ เกิดอยู่ในเดือนซิงนะครับ คือธาตุดิน อยู่ในฤดูกาลใบไม้ผลินะครับ อิงเบาซิงฤดูกาลใบไม้ผลิก็จริง แต่ตอนนี้ธาตุดิน มีกำลังนะครับคุมอำนาจนะครับธาตุดิน อยู่ในฐานเดือนราศีล่างฤดูกาลนี้ครับ เป็นธาตุดินมีกำลัง ธาตุดินพิฆาตธาตุน้ำธาตุดินพิฆาตธาตุน้ำ ดิถีวันไม่ได้รับการส่งเสริมจากฤดูกาล หรือเดือนเกิด เรียกว่าซิกเหลง ตัวนี้พิฆาตตัวนี้นะครับ ตัวนี้พิฆาตตัวนี้ เป็นกฎเกณฑ์ที่1นะครับ อยู่ในกฎเกณฑ์ที่1ทีนี้ให้ดูราศีล่าง มีตัวอิงนะครับ คือธาตุไม้ กับตัวเบ้า คือธาตุไม้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้ครับ คือธาตุไม้ ธาตุน้ำต้องออกแรงไปให้กำเนิดธาตุไม้สองตัวนี้ ทำให้ธาตุน้ำอ่อนแรง ทำให้ธาตุน้ำอ่อนแรง และราศีล่างยังมีตัวจีซึ่งเป็นธาตุไฟอยู่อีกหนึ่งตัว ธาตุน้ำต้องออกแรงไปที่ธาตุไฟ ทำให้ธาตุน้ำอ่อนแรงอีก ธาตุไม้กับธาตุไฟธาตุไม้สองตัวกับธาตุไฟหนึ่งตัว ไม่ส่งเสริม ธาตุน้ำดิถีวันนะครับ ดิถีวัน ธาตุน้ำไม่ได้รับการส่งเสริมจากราศีล่าง3ตัวเลยนะครับ เรียกว่าซิกตี ดิถีวันธาตุน้ำไม่ได้รับการส่งเสริมจากราศีล่าง3ตัว เรียกว่าซิกตีเป็นกฎเกณฑ์ในกฎเป็นอยู่ในกฎเกณฑ์ที่2นะครับ ทีนี้ให้ดูราศีบนตัวแกนะครับ ตัวแกคือธาตุทอง มีอยู่2ตัว ธาตุทองให้กำเนิดธาตุน้ำดิถีวันนะครับ ทำให้ธาตุน้ำมีกำลัง ดิถีวันได้รับการส่งเสริมจากราศีบน เรียกว่าติ๊กสี่นะครับ เป็นกฎเกณฑ์เป็นกฎอยู่ในกฎเกณฑ์ที่3และราศีบนยังมีตัวอีกคือธาตุไม้อีก1ตัวธาตุน้ำต้องออกแรงไปให้กำเนิดธาตุไม้ทำให้ธาตุน้ำอ่อนแรง อันนี้เป็นตัวเดียวไม่นับเป็นกฎเกณฑ์นะครับต้อง2ตัวหรือ3ตัว ต้อง2ตัวหรือ3ตัวนะครับ ถ้าข้างบนต้อง2ตัวหรือ3ตัวแต่นี่ตัวเดียวข้างล่างก็ต้อง2ตัวหรือ3ตัวอย่างนี้3ตัวอันนี้ฤดูกาล ใช้ตัวเดียวเป็นกฎเกณฑ์นะครับ อันนี้ตัวเดียวไม่นับกฎเกณฑ์เป็นตัวแถมนะครับ จะเห็นว่า ราศีล่างมีซิกเหลงเนี่ย มีซิกเหลง1ตัว ซิกตี3ตัว1 2 3ที่บั่นทอนดิถีวันนะครับ3ตัวนี้ ถ้าก็มี2กฎเกณฑ์แล้วที่บั่นทอนดิถีวัน1กฎเกณฑ์2กฎเกณฑ์ และราศีบนมีติ๊ก4 2ตัว ติ๊ก4ที่ส่งเสริมดิถีวัน แค่1กฎเกณฑ์ ใช้ ได้2กฎเกณฑ์คือได้2กฎเกณฑ์แล้วคือซิกเหลง กับซิกตี3ตัว มี3กฎเกณฑ์ ได้2กฎเกณฑ์หรือว่าได้2ใน3กฎเกณฑ์ จึงตัดสินใจได้เลยว่าดวงนี้ดิถีวันอ่อน ดิถีวันอ่อนก็ต้องเสริมให้ดิถีวันแข็งแรงต้องเสริมให้ดิถีวันแข็งแรง แข็งแรงขึ้น ต้องดูที่ถนนชีวิตถนนชีวิตหรือวัยจร ดวงนี้ต้องการเสริมคือธาตุทองกับธาตุน้ำ คือธาตุทองกับธาตุน้ำมาเสริม ให้ดิถีวันแข็งขึ้นฉะนั้นปีไหนที่เป็นธาตุทองกับธาตุน้ำ ดวงนี้ก็จะดีขึ้นฤดูกาลของ ทองคือซิงอิวสุกฤดูกาลทางธาตุทองคือซิงอิวสุกนี่คือฤดูกาล เป็นทิศตะวันตก เป็นทั้งฤดูกาลแล้วก็ทิศทางด้วย ความหมายจะมีทั้งสองอย่าง ฤดูกาลเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วก็ทิศหมายถึงทิศตะวันตก ดวงนี้ จะดีขึ้น เพราะปรับดิถีวันให้แข็งแรง3ตัวนี้ ช่วยส่งเสริมดิถีวันให้แข็งแรง นอกจากทิศตะวันตกแล้ว ยังมีทิศเหนือทิศเหนืออยู่นี้ เหลืออยู่2ตัวทิศเหนือ เอาฤดูกาลเปลี่ยนเป็นทิศทางฤดูกาลกับทิศทางมีความหมายเดียวกันเพื่อดูถนนชีวิตดังนี้นะครับ ตอนอายุเขา3 ถึง 7 ขวบนี่คุม5ปีนะครับตัวหนึ่ง3 ถึง 7 ขวบนี่8 ถึง 12 ขวบ ตอนเขาอายุ3 ถึง 7 ขวบเดินตัวซิง เป็นธาตุทอง ชีวิตตอนเด็กดี ตอนชีวิตตอนเด็กๆเขาดีเลี้ยงง่ายพ่อแม่ให้การดูแลอย่างดี หรือพ่อแม่ไม่ลำบาก พอตอนอายุ8 ถึง 12 ขวบเดินตัวจีคือธาตุไฟ ดวงตอนนี้ไม่ดีสุขภาพไม่แข็งแรง หรือที่บ้านวุ่นวาย พอตอนอายุ13 ถึง 17 อายุ13 ถึง 17 เดินตัวยิ้มคือธาตุน้ำดวงตอนนี้ดี ช่วงนี้การเรียนเขาดี พออายุ18 ถึง 22 เดินตัวโง่ คือธาตุไฟช่วงนี้การเรียนอาจมีปัญหานิดหน่อย มีแฟนทำให้การเรียนไม่ดีเท่าที่ควร ช่วงนี้เขามีแฟน พออายุ23 ถึง 27 เดินตัวกุยคือธาตุน้ำ ช่วงนี้อาจจะออกมาทำงานหาเงินได้เองช่วงนี้เขาออกมาทำงาน หาเงินได้เองเพราะเขาช่วงนี้เขาจะเรียนจบการศึกษาแล้วนะ พออายุ28 ถึง 32 เดินตัวบี่ คือธาตุดินช่วงนี้งานมีปัญหา กับผู้ร่วมงานแล้วก็เจ้านายด้วย เพราะตัวที่พิฆาตดิถีวันเป็นผู้ร่วมงาน ตัวที่พิฆาตดิถีวัน หมายถึงผู้ร่วมงานเป็นชิกสัวนะครับชิกสัวหรือเพียงกลัว ผู้ร่วมงาน หรือเจ้านายดวงนี้ดิถีวันอ่อนกลัวการพิฆาตอันนี้พิฆาตดิถีวันอ่อนกลัวการพิฆาต ทำให้ช่วงนี้เขามีปัญหาเรื่องการงานนะครับ สรุปแล้วมีปัญหาเรื่องการงานพออายุ33ถึง37เดินตัวกะคือธาตุไม้ทำให้ดิถีวันอ่อนแรง เพราะธาตุน้ำต้องไปให้กำเนิดธาตุไม้ทำให้ดิถีวันอ่อนแรงช่วงนี้อาจมีการลงทุน แล้วไม่ค่อยได้กำไร เพราะต้องถ่ายเทออกนะครับดิถีวันต้องถ่ายเทออกไปให้ธาตุไม้ ลงทุนแล้วไม่ค่อยได้กำไรไปซื้อบ้านและยัง คือไปซื้อบ้านลงทุนซื้อบ้าน และยังต้องเลี้ยงดูลูกเมีย เงินก็ไม่พอ เงินไม่พอเลยต้องผ่อน ต้องไปยืมเงินเพื่อนฝูงช่วงนี้ ไปยืมเงินเพื่อนฝูง นะครับ และ ต่อไปพอตอนอายุ38พอตอนอายุ38ถึง42นะครับ เขาเดินตัวซิมคือธาตุทอง ธาตุทองให้กำเนิดธาตุน้ำน่าจะดี เพราะธาตุทองให้กำเนิดธาตุน้ำแต่ทำไมกลับไม่ดี เพราะถูกตัวอิงชงเพราะเขาชงกับตัวอิงนะครับ ชงกับตัวอิง ทำให้ตัวซิมไม่มีกำลัง แต่อิงตัวนี้มีกำลังมากอิงตัวนี้มีกำลังมากเพราะเกิดอยู่ในฤดูใบไม้ผลิ เกิดอยู่ในใบไม้ผลิ อิงมีกำลังมากกว่าตัวซิม อิงจะมีกำลังมากกว่าตัวซิมเพราะอยู่ในฤดูใบไม้ผลินะครับ ธาตุไม้มีกำลัง ตัวซิมเพิ่งเริ่มเข้าสู่ทิศทางตะวันตก ก็ยัง <coughs> กำลังยังมีกันยังกำลังยังไม่มาก ตัวซิมเพิ่งเริ่มเข้าสู่ทิศตะวันตกทิศตะวันตกมี3ตัวนะครับหรือฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย เขาเพิ่งเข้ามาสู่ตัวนี้กำลังยังไม่มาก กำลังไม่มากแต่ตัวอิงนี่มีกำลังมากเพราะอยู่ในฤดูกาลของฤดูใบไม้ผลิเสริมให้มีกำลังพอชงกันครับตัวนี้มีแรงกว่าทำให้ตัวนี้ได้รับความบาดเจ็บ เสียหาย แล้วยังมีอิงจีซิง3ตัวชนกันเลยนะครับ กฎเกณฑ์ของการดูดวงจีนเขามีกฎเกณฑ์ ว่าถ้า3ตัวนี้เจอกันเมื่อไหร่ก็จะชนกันทั้ง3ตัว แต่เรายังเรียนไม่ถึง รู้สึกจะมีพูดไปแล้วถ้าจำไม่ผิด พอตอนอายุ43ถึง43ถึง47ช่วงนี้เดินตัวอีก สรุปแล้วตัวนี้ก็ยังไม่ค่อยดีนะครับเหมือนจะดีแต่ก็ยังไม่ดีนะครับ เพราะว่ามันชง3ตัว ทำให้ได้รับการกระทบกระเทือนไม่มีแรงพอที่ไปช่วยดีถีวันครับแรงน้อยมากพออายุ43พออายุ43ถึง47เขาเดินตัวอีกนะครับอีกคือธาตุไม้ดวงเริ่มดีขึ้น เพราะอีกกับแกภาคี อีกกับแกภาคี ภาคีกันเป็นธาตุทองนะครับอีกกับแกภาคีเป็นธาตุทองเป็นฤดูตะวันตกนะครับพลังของตะวันตก มาช่วยเสริมดิถีวันให้มีกำลังนะครับ ช่วงนี้เขาดวงเขาดีขึ้น ตอนอายุ48ถึง52เดินตัวอิ่ว คือธาตุทองตอนนี้ดวงดีมาก เพราะตัวอิ่วทำให้ธาตุทองมีกำลังมันอยู่ในกลางของฤดูกาลด้วยนะครับ ในช่วงกลางของฤดูกาลมันจะมีกำลังมากสองตัวนี้ไม่ค่อยมีกำลังในฤดูกาลตัวนี้อยู่ตรงกลางของฤดูกาลมีกำลังมาก เพราะถือว่าช่วงนี้ ดวงเขาดีดวงดีมาก ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับตำแหน่งการงานก็เลื่อนขั้นอะไรพวกนี้นะครับ พออายุ ตอนนี้อายุ 49อ๋อพอดีตอนนี้เขาอายุ 49 ช่วงนี้พอดีเป็นปี 2541 ปีจรนี่คือปีจรนะครับปีจรที่จรมาในปีนั้นปี 2541 เป็นโบอิงนะครับแล้วเขาอยู่ในช่วงวัยของตัวอิ่วด้วย ในช่วงโดยตัวอิ่วด้วยเขาทำธุรกิจส่งออกขายดีเลยนะครับ ปรากฏว่าเขาทำธุรกิจส่งออกครับ เขาลงทุนแล้วนี่ตัวนี้ทำให้เขา ได้ทำพวกธุรกิจส่งออกเพราะเขาพาเฮียกับฐานอาชีพนะครับ มาเสริมใน เสริมดิถีวันเขามีกำลังแล้วช่วงนี้เขาทำ ธุรกิจส่งออกขายดี ทำไม่ค่อยจะทัน แต่ธุรกิจของเจ้าอื่น ทำเหมือนกันขายไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้เพราะอยู่ในถนนชีวิตอิ่ว แล้วมีอิ่ว แล้วมี อิ่วก็ชงกับเบ้า ทำไมไม่เป็นไรเนี่ยปัญหาคือทำไมไม่เป็นไร เพราะเบ้าแพ้ตัวอิ่วเบ้าแพ้ตัวอิ่วนะครับเพราะถนนชีวิตเข้าสู่ ซิงอิวสุขถนนชีวิตเข้าสู่ซิงอิวสุขธาตุทองมีกำลังเต็มที่เลยนะครับ ธาตุทองมีกำลังเต็มที่ตัวอิ่วเป็นช่วงที่ทองมีกำลังแข็งมาก ส่วนตัวเบ้า ตัวอิ่วมีกำลังแข็งมากส่วนตัวซิมนี่เพิ่งเริ่มเข้าสู่ฤดูทองนะครับ ตัวซิมจึงยังไม่แข็ง ตัวซิมธาตุทองยังไม่แข็งตัวนี้เป็นธาตุทองที่แข็งมาก แล้วดู แข็งมากฉะนั้นเขาชงกับตัวเบ้าทำให้ตัวอิ่วเขาไม่ได้รับการกระทบกระเทือนมากนัก ทำให้ตัวอิ่วนี่เขาทำธุรกิจ ได้ราบรื่นอาจจะมีอุปสรรคบ้างนิดหน่อยแต่เขาไปได้ดี ถึงแม้จะชงกันว่าตัวนี้กำลังน้อยกว่าฤดูกาลมากเลยนะครับ ถึงแม้จะอยู่ในฤดูกาล ของ ฤดูใบไม้ผลิแต่ว่าถนนชีวิต เขามีกำลังมากกว่ามากเลยนะครับ ฉะนั้นชนแล้วตัวนี้ ก็ยังไปได้ดีอยู่ แต่ตัวซิมตัวนี้ เริ่มเข้าสู่ฤดูทองตัวซิมจึงยังไม่แข็งนะครับ ยังไม่ค่อยแข็งแรง ฤดูกาลถ้าตัวไหนที่อยู่ตรงกลางฤดูเลยนะครับอย่างตัวนี้อยู่ตรงกลางฤดูนะครับตัวนั้นจะแข็งมากเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสงสัย ก็ถามได้ ผมแปะยง 0816256285 ส่วนตัวอย่างการทำนายดวงชะตาตัวอย่างที่2ผมก็จะพูดใน คลิปตอนต่อไปนะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกด คำว่าติดตาม กด กระดิ่งกดคำว่าทั้งหมดกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ